เอาละครับผมก็ต้องสวัสดีพี่น้องชาว HoN ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตสั้นๆจากทางทีม Developer นะครับผมซึ่งจะทำให้ตัว Launcher เก่าไม่สามารถที่จะเข้าเกมได้นะครับทาง Developer เลยปล่อยตัว Launcher Beta ตัวใหม่ออกมานะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพาอัปเดตและแก้ไขปัญหาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะอันดับแรกเพื่อกันปัญหาในการติดแอนตี้ไวรัสลบออกนะครับผมจะมาพาแก้ขั้นตอนแรกให้เราเปิด Windows Security ขึ้นมากดไปที่ Virus and Threat Protection อ่า Protection นะครับผมให้เราไปที่ Virus Threat Protection Setting ตรงนี้ให้ปิดอ่า Real Time Protection ตรงนี้ กด Yes ครับอ่ะแล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง ให้เรากด Add or Remove นะครับผมตรงนี้อ่ะกด Yes จากนั้นให้เรามากด Add เลือกโฟลเดอร์ครับ แล้วไปที่ที่เราลงเกมไว้นะครับลงไว้ไดซีเกมอ่ะคลิกทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับผม แล้วกด select folder อ่าจากนั้นกด add อีกครั้งนะครับผม กดไฟล์แล้วไปที่ที่เราลงเกมไว้เหมือนเดิม ไดซีเกม Hero of New Earth อ่ะอันนี้ให้เราเลือกเป็นตัว Launcher ตัวนี้นะครับผม แล้วก็กด Open อ่ะตัวไฟล์ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ อันนี้เป็นการบอกว่าเอ้ยไม่ต้องคิดว่าให้ไอตัวเนี้ยมันเป็นไวรัสนะครับผม อันนี้คือตัวที่ทำให้ Windows Security เนี่ยมันอนุญาตให้เราใช้โปรแกรมนี้หรือไฟล์นี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นไวรัส อ่ะ ขั้นตอนที่สอง ให้เราเปิดตัว Discord ขึ้นมานะครับผม อ่ะ แล้วจากนั้นให้มาที่ Kongor Announce นะครับผม ตรงนี้มันจะมีที่ Dev แจ้งไว้ก็คือประมาณนี้นะครับ คือมันจะ Launcher ตัวเก่ามันจะเข้าไม่ได้ ให้เราโหลดอันนี้ กดดาวน์โหลดต่อเลย จากนั้นให้เรากด Open ขึ้นมาครับ อ่ะ อันนี้คือไอคอนเก่าของเรานะ ตัว Launcher เวอร์ชันเก่า ให้เราคลิกขวา อ่า Open File Location นะครับ แล้วก็ ลากอันใหม่เข้ามาทับตัว Launcher เก่าได้เลย จากนั้นให้เราลองรันดูนะครับผม มันก็จะเช็ค